สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารด้วยนะคะ ลาวระทึกพายุโนรูมาแล้ว รับมือฝนถล่มหนัก เฝ้าระวังเขื่อนทั่วประเทศ ด้านภาคอีสานของไทย เตรียมรับอย่างหนัก เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ลาวเทียนไทม์รายงานสำนักอุตุนิยมวิทยา และอุทกวิทยาแห่งชาติสปป.ลาว ประกาศแจ้งเตือน ให้เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์เขื่อนทั่วประเทศอย่างใกล้ชิด และควรเตรียมแผนฉุกเฉินรับมือโดยเฉพาะเขื่อนที่มีระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำใกล้จะเต็มความจุ หลังจากพายุไต้ฝุ่นโนรูได้ขึ้นฝั่งใกล้เมืองดานัง เมืองชายฝั่งทะเลทางภาคกลางของเวียดนาม แล้วเมื่อเช้ามืดวันพุธที่ ยี่สิบแปด กันยายน ส่งผลให้เกิดฝนตกหนัก ลมกระโชกรุนแรงมาก และขณะนี้พายุโนรูกำลังเคลื่อนตัวในทิศตะวันตก มุ่งสู่สปป.ลาว และคาดว่าจะมาถึงในช่วงบ่ายของเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ก่อนพายุจะเข้าทางภาคอีสานของไทยต่อไป สำนักอุตุนิยมวิทยาสปป.ลาวแจ้งเตือนด้วยว่าอิทธิพลของพายุโนรูจะก่อให้เกิดฝนฟ้าคะนองอย่างหนัก โดยเฉพาะภาคกลางและภาคใต้ของสปป.ลาว จึงขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และดินถล่มในบางพื้นที่ นอกจากนั้นยังคาดว่าพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของพายุโนรูมากที่สุด ได้แก่จังหวัดอัตตปือ บอลิคำไซ คำม่วน ปากเซ เซกอง สะหวันนะเขต และนครเวียงจันทน์ เมืองหลวงของสปป.ลาว ด้านเว็บไซต์ชื่อดังสื่อภาษาอังกฤษในเวียดนามรายงานว่าพายุไต้ฝุ่นโนรูได้สร้างความเสียหายอย่างหนักบริเวณภาคกลางของประเทศ โดยอิทธิพลของไต้ฝุ่นโนรูที่ทำให้เกิดลมกระโชกแรง และทำให้หลังคาอาคารบ้านเรือนจำนวนมากในเมืองดานัง เมืองท่องเที่ยวชื่อดังของเวียดนาม ถูกพายุพัดปลิวว่อน ต้นไม้หักโค่นระเนระนาด และรั้วต่างๆได้ถูกลมพัดจนพังราบคาบ นอกจากนั้นได้เกิดฝนตกหนักจึงทำให้เกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่ พายุโนรูวันนี้ศูนย์กลางอยู่ที่ยโสธร คาดอ่อนกำลังลงแต่ไทยยังมีฝนตกหนักอยู่หลายพื้นที่ กรมอุตุอัปเดตพายุดิเปรสชันโนรู ยี่สิบเก้า กันยายน ศูนย์กลางอยู่ที่อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร คาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ส่วนกทมมีฝนตกเล็กน้อย สลับปานกลางตลอดทั้งวัน วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมอุตุนิยมวิทยา ได้ออกประกาศฉบับที่ ยี่สิบ เรื่องพายุโนรูระบุว่าเมื่อเวลา แปดนาฬิกาของวันนี้พายุดีเปรสชันโนรู มีศูนย์กลางอยู่บริเวณอำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร หรือที่ละติจูด สิบห้าจุดเจ็ด องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสามจุดห้า องศาตะวันออก โดยมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อย อย่างช้าๆ คาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ กำลังแรงตามลำดับในระยะต่อไป ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ และอ่าวไทย มีกำลังแรง ส่งผลทำให้มีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักมากบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยมีลมแรงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่ม สำหรับประชาชนที่อาศัยบริเวณชายฝั่งให้ระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วย จังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ภาคเหนือ จังหวัดลำพูน ลำปาง น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย สกลนคร บึงกาฬ ชัยภูมิ นครพนม ขอนแก่น มุกดาหาร กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ ยโสธร นครราชสีมา สุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ ชัยนาท อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี สระบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก จังหวัดฉะเชิงเทรา นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ จังหวัดชุมพร พังงา ระนอง ภูเก็ต กระบี่ สตูล ตรัง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา ในวันที่ สามสิบ กันยายน ภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ แพร่ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย สกลนคร บึงกาฬ ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม นครราชสีมา และบุรีรัมย์ สำหรับภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี สระบุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก จังหวัดฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี นครนายก สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด สำหรับภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีกำลังค่อนข้างแรง โดยทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่าง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือ เดินเรือด้วยความระมัดระวัง เรือเล็ก บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ควรงดออกจากฝั่ง จนถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในส่วนของกรุงเทพมหานครเช้านี้ที่ศูนย์อำนวยการติดตามสถานการณ์พายุไต้ฝุ่นโนรู คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ติดตามสถานการณ์พายุโนรูโดยมีนายอาสาสุขขัง ผู้อำนวยการกองสารสนเทศระบายน้ำ สำนักการระบายน้ำกทมร่วมให้ข้อมูล ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้กล่าวว่า เมื่อเช้าได้แวะไปดูที่บริเวณคลองและประตูระบายน้ำพระโขนง พบว่ากำลังมีการเดินเครื่องอย่างเต็มที่ โดยเมื่อคืนได้มีฝนตกพรำทั้งคืนเมื่อเวลา สี่นาฬิกาดีเปรสชันกำลังแรง จุดศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดยโสธร เคลื่อนที่ด้วยความเร็วประมาณ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยความเร็วของศูนย์กลางดีเปรสชันประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ทางการเคลื่อนที่ผ่านจังหวัดร้อยเอ็ด ชัยภูมิ ขอนแก่น เพชรบูรณ์ พิษณุโลกและตาก ซึ่งเมื่อวานนี้ทางจังหวัดอุบลราชธานีมีฝนตกหนักมาก ปริมาณฝนมากกว่า สองร้อย มิลลิเมตร ในส่วนของกรุงเทพมหานคร จากเรดาร์ตรวจอากาศของกรุงเทพมหานครพบว่า มีฝนปกคลุมเต็มพื้นที่โดยตกเล็กน้อยสลับปานกลางตลอดเมื่อคืนนี้ สำหรับในวันนี้คาดว่าฝนในกรุงเทพไม่ได้ตกแรง แต่เป็นการตกเล็กน้อยสลับปานกลางตลอดทั้งวัน สถานการณ์น้ำท่วมขังบนถนนสายหลักเช้าวันนี้ยังไม่มีพบ แต่จะมีท่วมเล็กน้อยในซอยย่อยเช่น ถนนช่างอากาศอุทิศ เขตดอนเมือง สถานการณ์น้ำในคลองของกรุงเทพมหานครตั้งแต่ดอนเมือง คลองเปรมประชากร คลองพระยาสุเรน คลองแสนแสบ คลองประเวศบุรีรัมย์ ฝั่งตะวันออกระดับน้ำค่อนข้างสูงแต่ฝั่งตะวันตกไม่มีปัญหาส่วนหนึ่งมาจากน้ำที่มาจากทุ่งรังสิตอยู่ในระดับ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เมตร ซึ่งยังไม่รุนแรงเหมือนช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา ที่ระดับน้ำอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตร แต่ได้แจ้งเขตที่อยู่ริมคลองให้เฝ้าระวังไว้เช่น เขตดอนเมือง บริเวณช่างอากาศอุทิศ มีน้ำขังเล็กน้อย ห้าถึงสิบ เซนติเมตร ยาวประมาณ สามร้อย เมตร ซึ่งกทม.กำลังเร่งระบายน้ำออกให้